ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ลิลลี่ เลิกคุยทั้งอำเภอทนไม่ไหว โพสต์ถึงแม่เกตุหลังเจอดราม่าทำข่าวเช้าตามรอยพี่สาวเจนนี่ ดราม่ากันไม่จบไม่สิ้นสำหรับบ้านได้หมดถ้าสดชื่น ที่ล่าสุดนั้นเกิดประเด็นดราม่าหลังจากสาวลิลลี่ เลิกคุยทั้งอำเภอ น้องสาวของสาวเจนนี่นั้นได้มีการโพสต์สตอรี่ IG ขณะไปดูหนังที่ตนเองแสดงที่โรงภาพยนตร์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าที่โรงภาพยนตร์นั้นมีกฎห้ามถ่ายภาพ และจะแชร์ก็ผิดกฎหมาย จนกลายเป็นดราม่าถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นทั้งโซเชียล และล่าสุดลิลลี่ เลิกคุยทั้งอำเภอก็ทนไม่ไหว โพสต์ถึงแม่เกตุหลังเจอดราม่าทำข่าวเช้าตามรอยพี่สาวเจนนี่ ซึ่งสาวลิลลี่ก็ได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่า สุขสันต์วันแม่นะ ไม่ได้รักแค่วันนี้ แต่รักทุกวัน รักแม่ที่สุด